อืมสวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็จะมี monoblock monoblock นะครับตัวใหม่นะครับที่กำลังจะสร้างขึ้นมานะครับ ลูกค้าสั่งมาครับเป็น monoblock คู่นะครับ อ่าเริ่มแรกก็หาแผ่นเหล็กมาแล้วครับ อ่าแผ่นเหล็กเก่าๆเป็นฝาเครื่องแอมเก่านะครับผมแกะออกมานะครับพอดีวัดขนาดแล้วมันได้ สองตัวพอดีครับแบ่งครึ่งได้สองตัวพอดีนะครับ เอาเป็นต้นแบบก่อนนะครับเป็นเหล็กนะครับจัดการตัดเลยครับ แล้วก็ถึงจะไปลองไม้อีกทีนะครับ ขั้นตอนนี้ผมทำเองทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่แท่นลงมาเย็นประกอบเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เจาะแล้วไอ้ตัดแล้วครับ จัดการตัดครึ่งเลยครับนี่ก็นี่ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ใช้ไม้สักนะครับด้านข้างนะ เป็นเอ่อเป็นไม้สักทองนะครับ ตัวนี้ผมได้บากร่องไว้แล้วสำหรับเวลาวาง เหล็กลงไปนี่จะพอดีฮะเป็นขอบรับ เหล็กไว้นะฮะ จัดการ เองหมดนะครับพวกนี้ นี่ก็วัดขนาดเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะตัดไม้เพื่อให้เข้ารูปอีกทีนะครับ ต้องวัดทั้งสองข้างนะฮะ ใช้เวลาทำก็พอสมควรนะครับวันละหน่อยวันละหน่อยนะครับเพอผมมีงานประจำที่ต้องต้องทำนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องบากร่องนะครับ อันตรายสุดเลยครับ ไอตัวนี้อะไรที่ทำให้นิ้วผมแตกนะครับ หยุดไปเป็นอาทิตย์เลยไม่อยากไม่กล้าทำนะครับ เผลอไม่ได้ฮะมันกินเนื้อเราทันทีนะครับ ต้องระวังพอควรนะฮะ เสร็จแล้วก็จัดการตัดนะครับ ตัดให้ได้พอดีทั้งหมดสองมุมให้ตรงกันนะครับ ตัดเพื่อวางเหล็กได้นะครับ แล้วก็ต้องมาบากอีกทีนะครับ มาบากร่องให้เหล็กมันลงควบคุมหน้าได้นะครับ จัดการตัดแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องตัดไม้อีกทีนะครับ อุปกรณ์ช่างต้องมีครบนะครับ ถึงไม่ได้มาตรฐานยังไงก็ต้องมีไว้นะครับ ไม่งั้นทำงานไม่ได้นะครับ นี่ก็ต้องระวังอีกแล้วครับ เลื่อยนอนเลื่อยติดโต๊ะตัวตัวบนเนี่ยที่ไม่ได้เห็นนะครับ เคยกินมือผมทีบาดประยัก เกือบฉะผมแย่นะครับ เล่นเอามือเบอร์บวมไปเลยนะฮะตอนนั้น เพราะว่าตัวใบเลื่อยมีสนิมอยู่นะครับ ทำงานนี้ก็ต้องระวังนะครับ ขนาดระวังก็ยังโดนเลยครับ เนี่ยฮะ ก็อันตรายครับ ทุกอย่างอันตรายหมดนะฮะงานพวกนี้ นี่จังหวะนี้แหละครับที่ผมโดนหัวนิ้วนะครับ การที่เอาเราเอานิ้วนะฮะ กดไว้แล้วเสร็จแล้วพอถึงใบมีดแล้วเรา เอาออกไม่ทันนะครับ คือ ไอ้ตัวไม้มันไหลลงไปเร็วเกินนะฮะมันก็เลยโดนมือเรานะครับ ภาพนี้ไม่ให้เห็นนะครับ มันหวาดเสียวเลยตัดออก นะตอนนี้ก็เอาแผ่นเหล็กมาเจาะนะครับ เจาะเพื่อ ให้ซ็อกเก็ตเกาะได้เรื่องไงเนี่ยเจาะแล้วให้แท่น ให้หม้อแปลง เกาะได้อะไรประเภทนั้นฮะ ตัวนี้ผมก็ใช้โอซอเจาะนะครับ เจาะเพื่อให้ซ็อกเก็ตเบอร์ ที่เป็นแปดขานะครับ ใช้ หก เอ เจ็ด นี่ลงได้นะครับ ตัวนี้เหล็กไม่ค่อยหนาอะไรเจาะง่ายครับ โอ้ถ้าเป็นสเตนเลสนี่ก็ยากหน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็ก ซิงค์ธรรมดานะก็เลยเจาะง่ายนะครับ กลับหน้ากลับหลังแป๊บเดียวก็ทะลุแล้วครับน้องนี่ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไอตัวสว่านตั้งนี่ก็ต้องมีไว้นะครับ ช่างนี่ต้องใช้แทบทุกงานเลยนะครับ เจาะเสร็จก็จะเตรียมไปพ่นสีนะครับ เพื่อจะเกาะแท่นนะครับ แต่นี้ก็พ่นสีมาแล้วครับพ่นสีเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เห็นรูที่ผมเจาะไว้นะครับ คือเจาะสำหรับวางหม้อแปลง แล้วก็วาง ซ็อกเก็ตหลอด แล้วก็วางซีอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ยพอใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ จะตัดขอบบนขอบล่างนะครับ เพื่อแปะเข้าไปอีกทีนะครับ นะฮะตามนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตนะครับ นะฮะซ็อกเก็ตที่ใช้ก็ หก เอ เอ เจ็ด นะครับสองหลอดแล้วก็ หก เอ เอ็น เจ็ด หนึ่งหลอดแล้วก็ หก ดี เจ แปด หนึ่งหลอดนะครับ ก็แบบนี้เป็นสองแท่นนะครับก็คือ monoblock นะครับ เขาจะทำเป็นลักษณะนี้ฮะทั้งเจ้าของเครื่องเขาอยากให้เป็น monoblock ก็หม้อแปลงที่ได้มามันใหญ่นะครับกลัวมันหนักอยู่ในแท่นเดียวกลัวหนักเกินนะครับก็เลยแบ่งเป็นสองแท่น ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับแต่ก็เป็น PSE เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ใส่หลอดใส่หม้อแปลง นะครับใส่ สวิตช์สองตัวใส่แล้วก็ใส่ฟิวส์หนึ่งตัวนะครับลำโพงหนึ่งคู่แล้วก็ อาร์ ซี เอ หนึ่งชุดนะครับ ก็รอประกอบเสียงขึ้นมาแล้วครับ